ได้พากันสมาทานพระัตนตาัยแล้วต่อนนี้ไปตั้งใจสดับคำแนะนำในการปฏริบัติเพกรรมฐานสำหรับคำแนะนำวันนี้จะขอตัดตอนต้นไปเพราะเป็นการซ้ำกันบ่อยๆก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นการเดินทางสายเข้าสู่พระนิพพานโดยโตรง ด้การปฏิบัติตนให้เข้าสู่นิพพานนี้อาจจะต้องพูดกันหลายวันหน่อยเพื่อเพื่อความเข้าใจของนักปฏิบัติวันนี้จะยกเรื่องสมาธิทิ้งไปและก็จะไม่ปรารกจริต่ใดทั้งหมดเพราะการเดินทางสายเข้าสู่พนิพพานต้องเป็นคนมีอารมณ์จิตเข้มแข็ง จะไม่ยอมก้มศีรษะให้แก่กรรมที่เป็นอกุศลทุกอย่างถ้ามิะะนั้นแล้วท่านทั้งหลายก็จะเป็นเหยื่อขนรกเรื่องที่จะพูดกันถึงนิพผ่านก็ไม่ต้องพูดกันเราจงรู้ตัวของเราตอนนี้ตามพระบ,บาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ถึงความเป็นพระอริยเจ้าขันโสชนดาสกีทาคานาคา,า,า,าอราหารันต์จัดเป็นเขียดไว้ขอบรรดาท่านทั้งหลายจำไว้แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติเพราะเป็นจุดหมายปลายทางและเป็นทางที่ตรงอย่างยิ่งจะได้ไม่เอ็นไม่เอียงไม่มีความสงสัย การนี้อวดตัวว่รารู้มากตามตำราไม่มีความหมายความสำคัญมีอย่างเดียวคือทำจิตให้พ้นจากกิเลสเป็นสมุเทเฉทปะหารนี่เป็นความต้องการขององค์สมเด็จตัวสมาสัพพุติจาและก็เป็นความต้องการของผมด้วยขอได้โปรดจำกันไว้ให้ดี ว่าผมต้องการคนที่มีความปรารถนาในการตัดกิเลสและก็พยายามตัดกิเลสไม่ใช่เพราะกิเลสนี่เหตุที่พระพุทธเจา้าทรงตรัสถึงกฎแห่งการที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจา้าที่เคยปรารกอยู่เสมอ ว่าวันดาพิสุสง์ในพระพุทธศาสนาที่บวชเข้ามาแล้วต้องมีศีลขาสามประการคือหนึ่งอธิศินและศิขาปฏิบัติศินอย่างยิ่งคำว่าอย่างยิ่งก็หมายความเคร่งครัดยอมตัวตายดีกว่าสิงนขาดมีสินจับใจเป็นอารมณ์ สิ่งใดที่ขัดต่อศีลเราไม่ทำแล้วสิ่งใดที่ขัดต่อทำความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรเราไม่ทำสองอาทิจิตสิกขาพยายามเร่งรัดอารมณ์สมาธิให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์สงสุดจริงๆคือฌานสีสามอาทิปัญญาสิกขา มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงมีปัญญาสาม,มารถจะรู้กำหนดการตัดของกิเลสให้เป็นสมุทเฉทปราหารเบื้องสูงี่สิลขาสามประก,การนี้ที่ว่าเราจะต้องปฏิบัติกันเพราะคำว่าพิกขุแปลว่าผู้เห็นภัยในสงสารสมนณะแปลว่าสงบเื็อผู้มีบาปอันลอยแล้ว นี่ดูน้ำใจของเราว่าน้ำใจของเราเนี่ยมันเลวหรือว่าม,มันดีอัตนาจโจทยัต,ตาหนังพระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงเตือนตนไว้เสมอไม่ใช่ไปนั่งเตือนคนอื่นหรือไปนั่งค่อนค่อนขอดค,ค,ค่อนแคะเรื่นามของคนอื่น ถ้าเราไปนั่งค่อยๆค,ค,ค่อยแคะเป็นนามบุคคลอื่นนั้นแสดงว่าเราเลวเกินกว่าที่จะเป็นจะเป็นมนุษย์ได้เป็นมิสัยของสัตว์ในวบายกรมนี่เป็นเรื่องสำคัญเตือนตนไปเสมอนี่สำหรับอธิสินสิกขาพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นมิสัยของพระโสดาับพระสกิทาคามี จำให้ดีนะอาทิจิตติสิขาเป็นวิสัยให้นได้พระอนาคามีอาทิปัญญาสิขาเป็นวิสัยให้ได้พระอรหัราราหตตผลนี่เป็นอันว่าถ้ารเราพิจารณาตามพระพุทธฎิกาข้อนี้จะเห็นว่าการปฏิบัติตน รงต่อความเป็นพระอริยเจ้าเป็นของไม่ยากไม่ยากก็ะอะร่อยเพราะว่าเรารู้อยู่ว่าสำหรับพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีไม่มีอะไรมากคือเป็นผู้ปฏิบัติสิงแย่งเค้่นคัดนั่นเองนี่เราก็หันไปดูองค์ของพระโสดาบัน รือว่าไปดูสัญญอดของพระโสดาบันเอาสัญญอก่อนสัญญ์ที่เราจะละเข้าถึงพระโสดาบันนั่นก็คือหนึ่งสก,กายะทิฏฐิพิ่เจรณาว่าตภาพร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราสำหรับสก,กายะทิฏฐิข้อนี้เราตักกันแตเพียงเบาๆเท่านั้น พวมาตัดเพียงเบาๆก็หมายความมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตายเราไม่ประมาทในชีวิตคิดไม่เสมอว่าความตายอาจจะมีแกเราได้ทุกขณะไม่ใช่ว่าวันนี้ทรุ่งนี้มาเรนี้คิดถึงความตายไว้เป็นปกติว่าเราอาจจะต้องตายเดี๋ยวนี้ เมื่อเราคิดว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้เราก็ต้องรวบรวมกำลังใจสร้างความดีเพื่อว่าเมื่อเราตายแล้วจะได้ไม่ไปตกในอาบายภูมินี่สำหรับาการยาธิษฐิขพอตนสุะดาบันเรียกว่าจะว่าตัดมันยังไม่ถึง เร้่ขัดสีเชยวหีวันสก,กายาธิฐิให้มันผ่องใสขึ้นเท่านั้นเพราะว่าอารมณ์เดิมของเรามันเต็มไปด้วยความโง่เราเห็นจาใบเขาตายรู้แต่เ่าไม่เือม,ม่เคยคิดเลยว่าตัวจะตายหาความรู้สึกว่าตัวจะตายไม่ได้มีความประมาทสร้างความชั่วเป็นปกติ นี่อารมณ์เดิมของเรามันเลวแบบนี้นี่มาพรมีมีจิตหวังตั้งใจจะปฏิบัติตนในเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าก็าต้องนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ถ้าไม่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ความประมาทมันก็มีอยู่นี่เมื่อความประมาทมีอยู่ตายแล้วก็ต้องไปตกอบายอย่างผมแน่ เมื่อเรานึกถึงความตายแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราตายตอนนี้เราจะไปไหนถ้าเราคิดว่าเราจะเกิดเป็นคนใหม่ไม่คนเร็วเต็มทีถ้าเป็นพ่อค้าก็ถือว่าขาดทุนทั้งนี้พรอ,อะไรเราลงทุนหนึ่งร้อยบาทค้าขายไปได้เก้าปีสิบปีก็มีทุนอยู่แค่ร้อยบาทถ้าอย่างนั้นเราไม่ทำเลยดีกว่า เป็นอนุญาเราก็ตั้งใจไว้ว่าอย่างเร็วที่สุดเราจะเป็นผู้เข้าถึงกระแสของพระนิพพานคือเป็นพระสดาบันเป็นระดับน้อยที่สุดเร็วที่สุดอย่าลืมนะเราต้องถือว,ว่าการทำจิตให้เข้าถึงพระสดาบันเป็นความเร็วที่สุดที่ได้ดีน้อยที่สุดที่เราต้องการจะถึงถึง แต่ว่าการกระถึงพระโสดาบันนี้ถือว่าเข้ากระแสพระนิพพานเป็นระยะการที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ถึงพระนิพพานโดยไม่ถอยหลังคือไม่กลับถอยหลังไม่อีกพระนิพิพานเบื้องตนแลวขอโทษพระโสดาบันเบื้องตน,ด,ด,น,งตนด้วยการสัตาขัดตรงเราจะเกิดระหว่างเทวดากับมนุษย์หรือระหว่างเทวดากับลม มาเกิดไปเกิดอย่างในเจ็ดชาติเพราะเป็นมนุษย์ชาติเจ็ดเราก็เป็นอราหันต์ถ้าเป็นโกลังโกละมีความเพ่งเครียดคือว่าลวบรัดอารมณ์จิตตั้งอารมณ์จิตไม่มั่นคงกว่าสัตาขาตุอันนี้เราก็มีจังหวะในกายเกิดเป็นมนุษย์เทวดาสลับกันถึงสามชาติเราก็เป็นอราหารันต์ ถ้ามีอารมณ์เคร่งครัดหรื่อมีอารมณ์จิตมั่นคงอย่างยิ่งในองค์ของพระโสดาบันเราตายจากคนไปเป็นเทวดาหรือกลพ้มคนจากนั้นมาเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเราก็เป็นพระอาหารหันต์นี่เป็นอันว่าอาการของพระโสดาบันมีสามอย่างมีสามระดับ ตอนนี้คนที่เป็นปะโสดาบันจริงๆเราเอ,าอะไรเป็นเส้งกำหนดอันดับแรกเราก็ต้องรู้องค์ของปะโสดาบันตอนนี้พูดทึงสัญญอกราไม่จบอันดับแรกเรานึกถึงสัญญอกระนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ที่เราจะต้องตัดอารมณ์อารมณ์ที่มันเกาะขันห้าหรือเกาะกายตอนนี้เราไม่เกาะละลอยน้อยๆที่ว่าร่างกายนี้มันจะต้องตายแน่ เราควบคุมมันไม่ได้แน่นอนแม้แต่องค์สมเด็จพระจินวรเป็นพระพุทธเจ้าก็ยังไม่สามารถจะควบคุมร่างกายไม่ให้ตายได้มันตายแน่เราไม่ยอมเกาะมันเกินไปแต่มันยังเกาะอ,อยู่่ะพระโสดาบันเกาะกายเหมือนกันแต่ไม่หลงจนถึงว่าไม่คิดว่ามันจะตายคิดว่าจะตายไปเสมอ ในสัญญี่สองท่านบอกว่าวิจิจฉาเราใช้ปัญญาพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศีลว่าเราพอจะเชื่อได้ไหมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าศีเลนะสุขติยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้มีความสุขศีลเลนะโคกสมธาศีลเป็นปัจจัยทรัพย์ส,สินเยือกเยน็นศีลเลนะนิพุติยันติศีลเป็นปจัจจัยเข้าถึงะนิพันธ์ใช้ปัญญาพิจรารณาศีลห้าประการว่าเราต้องการให้บคุคคลท้งหลายมีศีลเพื่อเรา เป็เราล่ะเป็นผู้มีสินเพื่อผู้คนอื่นไหมก็คำว่าเราต้องการให้คนมีสินเพื่อเออคนอื่นมีสินเพื่อเราหมายความเราไม่ต้องการให้ใครมาฆ่าเรามาทำร้ายเรามาลักทรัพย์สินของเราแย่งคนรักของเรามาโกหกหมดเท็จพูดเสียสีพูดคำยาพูดเพือเจือเลีวไหลไม่ไรประโยชน์และเป็นคนไรสติสมัยถยะ อันที่เราไม่ต้องการในเมื่อเราไม่ต้องการเราก็ใช้ปัญญาสิอย่าทำเป็นแหมอย่าจะพูดอย่าทำเป็นควายอย่าทำเป็นควายคิดว่าเราไม่ต้องการอย่างนี้และคนอื่นเขาต้องการอย่างนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งวาจามีความสำคัญที่สุดถ้าพูดคำหยาบ โกหกหมดเทสเสียดสีทำลายกำลังใจของบุคคลอื่นพูดเพื่อเจอเหลวไหลเปน็นการเสียดแทงใจของบุคคลอื่นทำลายความดีของบุคคลอื่นที่มีอารมณ์จิตยังไม่มั่นคงนะักเการอย่างนี้เกิดขึ้นใครเลวเราผู้ปวดตัแหนะเลวที่สุดเพราะอะไรจึงเลว เขาไม่ควบคุมวาจาให้ดีนี่ทางกายละ่ะถ้าหากว่าวาจาไม่ดีเป็นคนเลวถ้ากายไม่ดีฆ่าสัตว์ตั้ชีวิตรักขโมยของเขายื้อแย่งความรักถ้าเราเลวอย่างนี้คนอื่นเขาไม่ต้องการเราไปตามเขาเขาจะว่าเราเลวเกินกว่าที่เราจะคิดเขาจะคิดว่าเป็นคนที่มันเลวเกินไป นี่สำหรับการไร้สติสัมปชัญญะเป็นของดีไหมการดื่มสุราเรามีไรเป็นปัจจัยให้ไร้สติสัมปชัญญะมันก็ไม่ดีคนไม่มีสติสัมปชัญญะนี่สัตว์เลี้ยงมีค่ามากกว่าเพราะยังไงยังไงมันก็เป็นสัตว์ตรวมความว่าคนที่มีกายชั่วมีวาจาชั่วมีสติชั่ว อย่างนี้มีค่าไม่เท่าสัตว์เลี้ยงเพราะอะไรเพราสัตว์เลี้ยงมันเป็นสัตว์มันอยู่นะบาย,ยาููมันไม่ประจัดว่ามีอารมณ์รู้พิเศษมันยังต้องโทษอยู่แต่เราเป็นคนรู้ดีรู้ชั่วรู้ตัวว่าถ้าใครทำความดีเราชอบ <c oughs> ใครพูดดีเราชอบแต่ว่าเรากับทำชั่วเพื่อเขา เราพูดชั่วเวื่อเขาอย่างนี้เรามีค่าไม่เท่าสัตว์เลี้ยงหรือจะกล่าไปทีก็มีค่าตัวไม่เท่ากับสัตว์ทั่วไปในโลกเลวกว่าสัตว์เพราะอะไรเพราะสัตว์ตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ใหม่หรือมิฉะนั้นก็เกิดเป็นคนมิฉะนั้นก็เกิดเป็นเทวดา แต่คนที่มีกายชั่ววาจาชั่วมีสติชั่วตายแล้วลงอนรกถ้าชั่วมากลงเทงเอเวทีมานารกนี่เราก็ลองเทียบกันว่าคนประเภทนั้นกับสัตย์เดชาน,นยใครจะดีกว่ากันนี่เป็นอนวุวาคนประเภทนั้นมีความดีไม่เท่าสัตยเดชานใครต้องการบ้าง ผู้เรามีความต้องการไหมอาการอย่างนี้ใครต้องการบ้างถ้าต้องการก็อยู่ที่นี่ไม่ได้เพราะที่นี่ไม่ต้องการคนที่เกิดเป็นคนแล้วแต่ว่าทำตนเพื่อความเป็นสัตว์ก็เเ็วกว่าสัตว์เป็นอันว่าเราต้องการนมตัวแบบนี้อัตนาโจทยัตานาัง พระพุทธเจา้าทรงเตือนลนักษณะนี้พูดอยู่เสมอว่าจงเตือนตนรู้ตนอยู่เสมอระเบียบมีวินัยมีสักนักนี้ท่านเลวแล้วก็ไม่ควรจะไปอยู่ที่ไหนเลยถ้าฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วก็จงอย่าไปอยู่ที่ไหนถ้าที่ดีไม่มีใครเขาพบ เขาฟังธรรมะกันวันในสีเวลาแต่ว่าถ้ายังเลวอยู่แสดงว่าสัตว์ทิาชานดีกว่าเราเยอะนี่เราต้องบรนามตัวแบบนั้นเราอย่าไปนั่งมองคนอื่นเขามองตัวเรานี่เตือนกันทุกเย็นใครมีความรู้สึกตัวบ้างไหมว่าเราเลว ท่านเร็วแล้วไม่เห็นว่าเร็วก็แสดงว่าเรารวมอยู่กับเทวทัตใจแน,น่นอน <c oughs> นี่เราต้องบรรนามตัวเราแบบนี้คนดีเนี่ยเขาไม่ไม่ยกย่องตัวเองคนดีเขาบรรนามตัวเองพระพุทธเจ้าบอกอัตนาโจทยต,ตาน,นางังจงพยายามประนามตนไว้เสมอโจ์กล่าวโทษ มองหาความผิดของตัวไว้เป็นปกติอย่าไปหาความดีในเมื่อมันหาความผิดไม่ได้แล้วมันก็ดีเองถ้าไม่มีช่วัแล้วมันดีนี่เป็นอันวา่าศีรัตตปรามาตองค์รบสโสดาบันคือหมายความสัญญติ่รจะถึงตัดนึกถึงไม่ไม่อะไรในชีวิตเกินไปรู้ว่าเราจะต้องตาย เองไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสรักษาสินบริสุทธิ์นี่เราจะเห็นว่าพระโสดาบันมีเท่านี้ตอนนี้เราก็หันไปทีถึงองค์เมื่อกี้ไปสังโยชนุคคลผู้เป็นพระโสดาบันมีอารมณ์อย่างนี้หนึ่งเคารพในพระพุทธเจ้าสองเคารพในพระธรรม สามขรบในประสงค์แล้วก็สี่มีศีลห้าบริสุทธิ์สำหรับครวาสสำหรับพระมีศีลสองยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์สำหรับเมรมีศีลสิบริสุทธิ์ถึงพระสกิทาคามนีก็เหมือนกันมีเท่านี้ตอนนี้สมมติว่าจะถามว่าคนที่เขาไม่เคยเจริญพระกรรมฐาน ต่ชอบสวดมนต์เป็นปกติมีสินห้าบริสุทธิย์ยะถามว่าคนประเภทนี้เป็นพระโสดาบันได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้คนที่คนนล่าสวดมนต์เป็นปกติเขาสวดด้วยความเคารพพระพุทธเจา้าเคารพพระธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์เพราะบทสวดมนต์ทุกบท มีค่าเท่ากันคือสันเสริญความดีของพระพุทธเจา้าสันเสริญความดีของพระธรรมสันเสริญความดีของพระอริยสงฆ์แล้วเขามีิ่นบริสุทธิ์แต่ตอนนี้ต้องระวังนิดหนึ่งถ้าเรามีจิตเบาเพียงเท่านี้อาจจะยังไม่เรียกพระโสดาบันอาจจะเรียกว่ากัลยาณชนที่แต่บุคคลผู้นั้นเขามีกําลังใจเพิ่มไปอีกนิดหนึ่ง ว่าที่เรายอมเคารพในพระพุทธเจา้ายอมเคารพในพระธรรมยอมเคารพในพระสงฆ์มีสินห้าบริสุทธิ์อย่างนี้เรามีความประสงค์อย่างเดียวคือพระนิพพานถ้าลมใจเขาอย่างถึงพระนิพพานอย่างนี้เป็นประโสดาบันแน่เนี่ยลมของประโสดาบันมีเท่านี้พระเศรษาธรรมีก็หมนกัน แล้วเราก็จะลืมอีกนิดหนึ่งแต่บอกเป็นพระโสดาบันทำไมยังรักเขาอยู่ละ่ะยังอยากแต่งงานยังอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงนี่ก็ต้องยับลงไปนิดว่าดูองค์ของพระโสดาบันทีว่ามีอะไรบ้างในเฉพาะอ,อย่างยิ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวอาทิศีนสิกขาคือมีศีลยิ่งเท่านั้นเอง พระโสดาสิกิุทาข่าวมีความสำคัญอยู่ที่ศีลเขาอยากรวยเขาก็ไม่โกงใครเขารักเขาก็อยู่ในขอบเขตของศีลเขากรวเขาไม่ฆ่าใครเขาหลงรักสงสวยลง,งามเขาก็ไม่ลืมความตายนี่จำไว้ว่านี่เป็นองค์ของพระโสดาบันในการปฏิบัติเท่าถึงความเป็นพระโสดาบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์เบื้องตนองค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าเต็มไปด้วยอธิสีและสิขาสำหรับการพูดในวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้เพราะหมดเวลาต่อที่นี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัตยาสายเรื่องกว่าจะได้ยินส้นญาณบอกหดเวลา